อุ๊ยตายยังไม่ไปอีกเกาะเป็นปลิงเลยเนาะ
อยู่ที่นี่ก็สบายดีออกค่ะ เลยคิดว่าจะอยู่ยาว ไม่ไปไหนแล้วล่ะค่ะ
ดื้อด้าน เจ้าของบ้านเขาไล่แล้วยังไม่ไปอีก
แหม วันก่อนยังพูดกับฉันดีอยู่เลยอะ ไม่แอปแล้วเหรอคะ เปลี่ยนสีไวเหมือนพวก สัตว์เลื้อยคลานเลยนะคะ
อีเทียน
อย่าจ้ะน้องพิมพ์ คนมันหน้าด้าน ไล่ยังไงมันก็ไม่ไปหรอก
เราคงเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อนมั้งคะ ถึงได้มาเจอกันอีก ดีออกค่ะ จะได้ชดใช้กันไปเลย ไม่ต้องมาตามทวงคืนทีหลัง
แกบ้าไปแล้วเหรอ ถือมีดมาทำไมแกคิดจะฆ่าฉันกับคุณป้าหรือไง
กลัวเหรอ หรือว่าคุณสองคนเคยฆ่าใคร ถึงได้ร้อนตัวกลัวตายแบบนี้ กลัวเขาจะกลับมาทวงชีวิตคืนหรือไง
อีบ้า